สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ท่านผู้ว่าราชการเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับก็ใกล้เคียงกับเมื่อวานนะครับเราพบเพียงจำนวน ยี่สิบแปด รายครับโดยละเอียดขอเรียนเชิญท่านดรสุยศคำชัยนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ให้นำเรียนรายละเอียดให้กับพี่น้องรับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบแปด คนนะครับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานหนึ่งท่านนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว หกพันสี่ร้อยสี่สิบหก รายนะครับ อยู่ระหว่างการคัดกรองแยกอาการอยู่ ห้า รายด้วยกัน รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สี่ร้อยหกสิบสอง ราย แยกเป็นโรงพยาบาลสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย โรงพยาบาลของรัฐ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย และก็โรงพยาบาลต่างจังหวัด ห้า รายด้วยกัน ถ้าแยกตามอาการก็พบว่าเป็นกลุ่มอาการสีเขียว กลุ่มสีเขียวนะครับ สามร้อยเจ็ด ราย กลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย สีส้ม สิบเจ็ด ราย และก็สีแดง สาม รายวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ ยอดสะสมยังคงเท่าเดิม สำหรับการตรวจค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัส เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย พบผู้มีผลบวก ยี่สิบแปด รายนะครับ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ส่วนปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อหลักๆนะครับ ในช่วงนี้การติดเชื้อจากการสัมผัสในครอบครัวนะครับยังคงมีแนวโน้มที่สูงอยู่นะครับ ซึ่งก็จะพบทุกครั้งหลังจากที่มีการติดเชื้อจากการสัมผัสปัจจัยอื่นๆสูงขึ้นมานะครับ เนื่องจากการไม่เคร่งครัดในการกักตัวหรือว่ากักตัวไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ การไม่สามารถที่แยกห่างจากคนในครอบครัวได้นะครับ ก็จะพบว่าคนในครอบครัวกลับเป็นผู้ติดเชื้อตามมาในภายหลังนะครับ ในส่วนของการสัมผัสที่ทำงาน ยังคงมีสัดส่วนอยู่ในเกณฑ์สูงอยู่นะครับ ส่วนการสัมผัสในชุมชนและก็การสัมผัส จากการระบาดในต่างจังหวัดมีแนวโน้มลดลง ทำให้ภาพรวมนะครับ การสัมผัสจากต่างจังหวัดลดลงมาอยู่ที่ร้อยละ สามสิบห้าจุดสอง แต่ก็ยังเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อในจังหวัดอยู่นะครับ การสัมผัสในครอบครัวเพิ่มมาเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดสอง สัมผัสในชุมชนร้อยละ ยี่สิบ เท่าเดิมนะครับ แล้วก็สัมผัสในที่ทำงานเพิ่มเป็นร้อยละ สิบหก ในด้านการตรวจเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยงและก็กลุ่มเสี่ยงนะครับ วันนี้แรงงานต่างด้าวและคนงานเก็บลำไย ตลาดสถานที่ท่องเที่ยวไม่มีรายงานเข้ามานะครับส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานตรวจที่สนามบินเชียงใหม่จำนวนสามรายสถานีรถไฟแปดสิบรายสถานีขนส่งอาเขตหกรายรถยนต์ส่วนตัวที่ด่านดอนจันทร์สิบสองราย รถบรรทุกขนส่งสินค้าที่ด่านสารพีหนึ่งร้อยยี่สิบสามรายและก็ที่ด่านดอยเต่าสามสิบเอ็ดราย พบผู้มีผลบวกหนึ่งรายนะครับก็เป็นพนักงานขับรถบรรทุกขนส่งสินค้าที่ด่านสารพีหนึ่งราย ในส่วนของการตรวจเชิงรุกเมื่อวานนี้ทีมควบคุมโรคอำเภอชัยปราการนะครับก็ลงพื้นที่ตรวจกลุ่มเสี่ยงของบริษัท โอ วี และก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาจากพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดถูกกักตัวอยู่ใน สถานกักกันของอำเภอ ชัยปราการนะครับเจ็ดสิบแปดรายก็ไม่พบผู้มีผลบวกเพิ่มนะครับ ในส่วนของทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงตรวจที่บริษัทมิตซูแสงชัยแยกรวมโชคแปดสิบแปดรายนะครับ ก็ไม่พบผู้มีผลบวกนะครับแล้วก็ชุมชนของแรงงานต่างด้าวที่บ้านหัวเสือหมู่แปดตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงสามร้อยเก้าสิบเจ็ดรายพบผู้มีผลบวกหนึ่งรายครับ ไปดูที่รายละเอียดของผู้ติดเชื้อทั้งยี่สิบแปด ยี่สิบแปดรายนะครับก็ในจำนวนนี้ก็มีผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดห้ารายด้วยกันมาจากกรุงเทพมหานครสามรายสมุทรสาครหนึ่งรายแล้วก็เชียงรายหนึ่งรายนะครับส่วนผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นส่วนใหญ่ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดวันนี้นะครับยี่สิบสามรายด้วยกันก็เป็นยังเป็นคงเป็นการกระจายเชื้อจากสถานที่ทำงานเข้าสู่ครอบครัวนะครับมาจากคลัสเตอร์ของตำบลหางดงอำเภอฮอดหนึ่งรายคลัสเตอร์หมู่แปดบ้านแหวนหางดงหนึ่งรายนะครับคลัสเตอร์ปาร์ตี้ดีฮัทรีสอร์ทหนึ่งรายคลัสเตอร์บริษัทคำล่าฟ้าวนะครับสองรายด้วยกันคลัสเตอร์ท็อปคาเรนและก็มิซูแสงชัยนะครับสี่รายแล้วก็ร้านนายพีคิทเช่นสามรายครับครอบครัวบริษัทโซลาร์เซลล์ท่าสาราสองรายครอบครัวคนขายกล้วยทอดนะครับชุมชนแม่ขิงช้างคานสี่รายแล้วก็ การสัมผัสผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้หนึ่งรายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกสี่รายด้วยกันไปดูรายละเอียดของคลัสเตอร์ต่างๆนะครับวันนี้เราก็พบคลัสเตอร์ ใหม่อีกหนึ่งคลัสเตอร์นะครับเป็นการประกาศเพิ่มนะครับจริงๆก็พบมา สองสาม วันแล้วนะครับในการระบาดของคลัสเตอร์นี้แต่ว่าเพิ่งประกาศเนื่องจากว่ามีการติดเชื้อกระจายออกไปนะครับ ไปที่คลัสเตอร์แรกนะครับคลัสเตอร์เดิมของเราก็คือตำบลหางดงอำเภอฮอดวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายนะครับทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองรายด้วยกันก็ ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์สามศูนย์ นะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงเดิมจากหมู่สิบตำบลหางดงตรวจครั้งสุดท้ายก่อนที่จะครบการกักตัวนะครับก็พบผลเป็นบวกก็จึงไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของปาร์ตี้ดีฮัทรีสอร์ทวันนี้พบเพิ่มหนึ่งรายนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของคลัสเตอร์นี้สิบห้ารายด้วยกันโดย ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเป็นผู้สัมผัสในครอบครัวของ ซี เอ็ม หกเจ็ดสองสาม ซึ่งเป็นผู้ที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วยกันนะครับก็ใน ผู้ติดเชื้อรายใหม่นี้ก็เป็นผู้สัมผัสในครอบครัวนะครับอยู่ระหว่างการกักตัวก็ไม่มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพิ่มขึ้นนะครับ คลัสเตอร์ต่อไปก็จะเป็นคำล่าฟ้าวนะครับแล้วก็ครอบครัวหมู่เจ็ดตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มสองรายด้วยกัน ทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่สิบห้ารายนะครับโดยรายแรก ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์หก เป็นผู้สัมผัสในครอบครัวของ ซี เอ็ม หกเก้าห้าสอง นะครับที่รายงานไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับส่วน ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า ก็เป็นพนักงานของบริษัทอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีการตรวจระหว่างการกักตัวนะครับก็เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเดิมอยู่ระหว่างการกักตัวอยู่แล้วก็จึงไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มเติมนะครับ คลัสเตอร์ต่อไปคลัสเตอร์ของบริษัทท็อปคาร์เลนและก็มิตซูแสงชัยแยกรวมโชคนะครับวันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสี่รายนะครับทำให้ยอดรวมอยู่ที่สิบสองรายด้วยกันโดยรายแรกนะครับ ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ เป็นพนักงานของ บริษัทมิตซูแสงชัยนะครับแผนกเดียวกันก็ไปตรวจพบที่โรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่ามีอาการแล้วก็เข้าไปตรวจก่อนที่จะทีมเชิงรุกจะลงไปนะครับเพราะนั้นก็พบเพิ่มหนึ่งรายนะครับส่วนอีกสามรายเป็นเจ้าของร้านท็อปคาเรนนะครับแล้วก็กระจายสู่ลูกแล้วก็พี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งจากการ ตรวจสอบก็คือพบระหว่างการกักตัวนะครับมีการกักตัว ไม่ถูกต้องนะครับก็จึงทำให้มีการแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนในครอบครัวได้นะครับ ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของหมู่แปดบ้านแหวนหางดงนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่สิบหกรายด้วยกันโดยรหัส ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์สามสอง เป็นคนในชุมชนไทยใหญ่นะครับที่อยู่ในหมู่บ้านตรวจพบจากการตรวจเชิงรุกนะครับวันนี้ทีมตรวจคัดกรองเชิงรุกก็ได้ลงตรวจพื้นที่ในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เก็บตกกลุ่มที่ยังไม่ได้เข้ารับการตรวจเมื่อวานนะครับทั้งหมดสามร้อยสองรายโดยผลจะออกในวันพรุ่งนี้นะครับส่วน อำเภอหางดงนะครับก็ได้ดำเนินการกักตัวนะครับกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็ทำจัดเตรียมเปิด local quarantine ของอำเภอเพื่อทำการแยกกลุ่มเสี่ยงสูงออกจากชุมชนอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของคลัสเตอร์ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับก็ประกาศวันนี้ก็คือคลัสเตอร์ของร้านนายพีคิทเช่นนะครับซึ่งอยู่บริเวณตำบลช้างเผือกนะครับบริเวณแถวหน้า มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกสามรายรวมผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้อยู่ที่สิบรายด้วยกันนะครับโดยก็ขอเท้าความนิดนึงนะครับผู้ติดเชื้อรายแรกที่เราพบก็คือเป็นสารวัตรนะครับเป็นตำรวจปปส ก็แพร่กระจายเชื้อไปสู่ครอบครัวสองคนแล้วก็ มีไทม์ไลน์ว่าไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้นะครับร่วมกับเพื่อนอีกหนึ่งคนก็จึงดำเนินการตรวจเชิงรุกแล้วก็ จากการสอบสวนโรคนะครับก็พบว่า มีพนักงานสามคนนะครับที่มีผลเป็นบวกที่รายงานไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับส่วนวันนี้พบเพิ่มอีกสามรายนะครับก็คือ ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ และก็เจ็ดศูนย์หนึ่งห้านะครับก็เป็นลูกค้าที่ไปรับประทานอาหารเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับโดยมี ท่านหนึ่งนะครับให้ประวัติว่ามีลูกค้าที่เดินทางมาจากเป็นผู้ใหญ่นะครับที่เดินมาทางมาจากกรุงเทพมารับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับรวมทั้งมีการจ้างเด็กเอ็นนะครับมาด้วยสามท่านนะครับเพื่อที่จะ ร่วมกันรับประทานอาหารในร้านนี้นะครับเสร็จแล้วก็เดินทางกลับไปที่กรุงเทพก็ตรวจพบว่ามีผลเป็นบวกนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนว่ามีการติดเชื้อมาจากกรุงเทพมหานครแล้วนำมากระจายในเชียงใหม่หรือว่ามีการติดเชื้อจากเชียงใหม่แล้วก็ไปพบผลบวกที่กรุงเทพนะครับแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของผู้ใหญ่ท่านนี้ก็มีไทม์ไลน์ไปบริจาคของให้กับโรงพยาบาลสันป่าตองด้วยนะครับขณะนี้เราก็ได้มีการติดตามกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับเพื่อมาตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็กักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่การติดเชื้อใน เหตุการณ์อีกสองเหตุการณ์นะครับยังไม่ได้รับการประกาศเป็นคลัสเตอร์นะครับก็ยังเป็นคงเป็นการติดเชื้อในครอบครัวอยู่นะครับเริ่มกันที่บริษัท บี ไบเทอร์นะครับโซลาร์เซลล์ตำบลท่าศาลานะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อสองรายนะครับโดยรายแรกเจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับเป็นผู้สัมผัสที่เป็นญาติกันนะครับอยู่ที่สันกำแพงโดยครอบครัวของหกเก้าหนึ่งสามได้ไปเยี่ยมนะครับที่บ้านแล้วก็มีการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ท่านนี้ด้วยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็น ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด อันนี้เป็นผู้รับเหมานะครับอยู่ที่สันป่าตองเป็นไปติดต่องานนะครับแต่ว่าในขณะนี้นะครับในในช่วงแรกยังไม่ให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลแล้วก็การนำกลุ่มเสี่ยงสูงเข้ามาตรวจนะครับขณะนี้ทีมควบคุมโรคของอำเภอสันกำแพงก็ได้ติดต่อไปแล้วนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับว่าถ้าท่านไม่ให้ความร่วมมือในในการควบคุมโรคนะครับก็จะผิดตามพระราชบัญญัติ โรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของการแพร่กระจายเชื้อ ออกไปอีกเป็นวงกว้างนะครับอันนั้นเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือกับทีมสอบสวนโรคด้วยนะครับไปอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นการติดเชื้อของ ครอบครัวของคนขายกล้วยทอดนะครับในชุมชนแม่ขิงตำบลช้างคลานนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้เรียนทุกท่านว่า อยู่ในคลัสเตอร์ของชุมชนช้างคลานนะครับแต่จากการสอบสวนโรคก็พบว่าจริงๆแล้วแผงขายกล้วยทอดของแม่ค้าท่านนี้นะครับอยู่ในตำบลช้างคลานก็จริงแต่ว่าไม่ได้อยู่ในใกล้กับชุมชนที่มีการระบาดก่อนหน้านี้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับ กลุ่มเสี่ยงสูงอีกท่านหนึ่งคือก็คือผู้ที่เป็นแม่นะครับ ซี เอ็ม เจ็ดศูนย์สองสี่ นะครับซึ่งขณะนี้ผลเป็นบวกแล้วนะครับได้มีประวัติไปรับกล้วยนะครับที่ตลาดเมืองใหม่ทุกวันนะครับแล้วก็อาจจะทำอาจจะสัมผัสกับกลุ่มแม่ค้าที่ขายกล้วยรวมทั้งคนเก็บของคนเข็นรถเก็บของด้วยนะครับแล้วก็มีประวัติเพิ่มเติมว่า ผู้ที่เป็นแม่ค้าขายกล้วยแขกนะครับหรือว่ากล้วยทอดเนี่ยได้มีการนำรถไป ตรวจเช็คนะครับที่หรือว่าไปไปซ่อมนะครับที่ บริษัทมิตซูแสงชัยด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการแจ้ง จากบริษัทว่ามีพนักงานติดเชื้ออยู่นะครับที่ที่ทำการซ่อมรถให้นะครับก็จึงเข้าไปรับการตรวจขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนว่าจะมีการติดเชื้อจากจุดไหนกันแน่นะครับโดยทีมสอบสวนโรคก็ได้ลงพื้นที่ชุมชนแม่ขิงแล้วก็มีการนัดกลุ่มแม่ค้าที่เป็น แผงขายกล้วยนะครับในตลาดเมืองใหม่เข้ามารับการตรวจคัดกรองแล้วนะครับส่วนเทศบาลนครเชียงใหม่ก็กำลังจะตรวจ antigen test kit ในกลุ่มของที่เป็นพนักงานเข็นรถนะครับในตลาดเมืองใหม่ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ นี่ก็เป็นคลัสเตอร์ทั้งหมดนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้สถานการณ์การติดเชื้อ ยังคงพบว่ามีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าคลัสเตอร์ใหม่ทุกวันนะครับซึ่งล้วนมาจากปัญหาเรื่องของการกักตัวที่ไม่ถูกต้องนะครับรวมทั้งการปิดบังข้อมูลด้วยซึ่งก็จะเป็นปัญหาและอุปสรรคนะครับส่วนปัจจัยความสำเร็จของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นั้นนะครับก็คลัสเตอร์ต่างๆที่มีการควบคุมได้นะครับเราจะพบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อแต่ละคลัสเตอร์ไม่มากเหมือนต่างจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าเรามีการตรวจเชิงรุกค้นหาเชื้อนะครับอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็นำเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วซึ่งทำให้ผู้สัมผัส ที่เป็นเสี่ยงสูงนะมีจำนวนน้อยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับในวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มอบนะครับ ในส่วนของชุดตรวจ Antigen Test Kit จำนวน หนึ่งหมื่น ชุดนะครับให้กับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่โดยมีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวแทนรับมอบนะครับสำหรับใช้ในการตรวจเชิงรุกในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะครับไปที่ข้อมูลวัคซีนกันนิดหน่อยนะครับโดยขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ของเราฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน กับอีกเจ็ดสิบสามรายนะครับคิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ของประชากรกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดนะครับที่จะต้องฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนเชียงใหม่สำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับผู้สูงอายุขณะนี้ฉีดไปแล้วร้อยละ สี่สิบจุดห้าเก้า ผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังฉีดไปแล้วร้อยละ สี่สิบสองจุดหกเก้า นะครับประชาชนทั่วไปฉีดไปแล้วร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง โดยข้อมูลนะครับการเทียบข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้นำเอาข้อมูลการรวมกลุ่มทุกการฉีดทุกกลุ่มอายุมาให้ท่านได้รับชมนะครับก็โดยแยกเป็นรายอำเภอก็จะเห็นว่าในส่วนของข้อมูลณวันที่สามสิบสิงหาคมนะครับ มีสองอำเภอนะครับก็คืออำเภอเมืองเชียงใหม่และอำเภอฮอดนะครับที่ฉีดวัคซีนนะครับของประชากรที่ ตั้งแต่อายุสิบแปดปีจนถึงขึ้นไปนะครับก็ฉีดได้มากกว่าร้อยละห้าสิบแล้วนะครับของประชากรกลุ่มเป้าหมายส่วนอำเภออื่นๆนะครับยังถือว่าไม่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนประชาชนที่อยู่ในแท่งที่เป็นสีชมพูนะครับซึ่งยังลังเลและก็ไม่ประสงค์ฉีดนะครับให้เปลี่ยนใจมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับเพื่ออำเภอของท่านและจังหวัดเชียงใหม่จะได้เดินหน้าต่อไปนะครับซึ่งวัคซีนนี้ ในการฉีดของวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับก็พบว่าผู้ที่มีอาการ แพ้หลังการฉีดมีจำนวนน้อยมากนะครับแล้วก็ผู้มีอาการรุนแรงมากก็ไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนของเรามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับไปที่ข้อมูลการฉีดวัคซีนของแคมเปญพิเศษของจังหวัดเชียงใหม่นิดนึงนะครับก็คือแคมเปญคนอ้วนนะครับข้อมูลถึงเมื่อวานนี้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเราได้รับความสนใจนะครับจากผู้ที่มีน้ำหนักมากเข้ามารับการฉีดถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับโดยมากที่สุดก็อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คนแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นอำเภอแม่ริมนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน อำเภอฮอดนะครับ หนึ่งพันสี่สิบหก คนแล้วก็อำเภอหางดง หนึ่งพัน กับอีกแปดคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวว่ามีคนอ้วนท่านหนึ่งนะครับที่เข้าไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลนครพิงค์เสร็จแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็ขอเรียนชี้แจงพี่น้องประชาชนว่าในส่วนของผู้เสียชีวิตนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียชีวิตระหว่างการฉีดหรือว่าหลังการฉีดวัคซีนนะครับ เป็นการเสียชีวิตจากโรคส่วนตัวเนื่องจากว่าช่วงที่อยู่รอซักประวัตินะครับผู้ผู้ป่วยรายผู้เสียชีวิตรายนี้ก็ได้หยุดหายใจแล้วก็เกิดอาการช็อกขึ้นมานะครับยังไม่ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ที่ฉีดวัคซีน แคมเปญคนอ้วนทั้ง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ รายไม่มีผู้ที่มีอาการหลังการฉีดรุนแรงแม้แต่คนเดียวนะครับอันนี้ก็ขอเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจด้วยนะครับว่าผู้เสียชีวิตไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนครับผม ในส่วนของมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่วันนี้มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างรวมทั้งข้อ กฎหมายนะครับที่เป็นคำสั่งอะไรบ้างขอเชิญรับฟังจากท่านปลัดจังหวัดได้เลยครับ
ขอบคุณครับวันนี้นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกคำสั่งหนึ่งคำสั่งนะครับและมีประกาศอีกหนึ่งฉบับนะครับ โดยคำสั่งแรกนะครับเป็นคำสั่งที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบเก้าทับ สองร้อยสี่ นะครับ เรื่องให้เปิดตลาดนัดทุ่งฟ้าบดหรือการวัวนะครับ เรื่องนี้แต่เดิมทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีคำสั่งที่ หนึ่งร้อยสาม ทับ สองร้อยสี่ นะครับ เรื่องปิดตลาดนัดทุ่งฟ้าบดกาดวัวนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลมะขามหลวง และหมู่ที่สิบห้าตำบลยุวาอำเภอสันปะตองนะครับ ครอบคลุมพื้นที่สองตำบลนะครับ ต่อมานะครับทางอำเภอสันปะตองเนี่ยรายงานขออนุญาตเปิดตลาดนัดทุ่งฟ้าบดกาดวัวนะครับ เนื่องจากได้จะทำแผนและมาตรการป้องกันโรคของกาดวัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านความเห็นชอบของศูนย์การควบคุมโรคอำเภอสันปะตองแล้วนะครับ ดังนั้นในวันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ จึงออกคำสั่งดังนี้ครับ ข้อหนึ่งให้ยกเลิกคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ หนึ่งร้อยสามทับสองพันสี่ นะครับ เรื่องปิดสถานที่เสี่ยงซึ่งคือกาดวัวนะครับ ลงที่ หก สิงหาคม สองพันสิบสี่ นะครับ ข้อสองให้เปิดตลาดนัดทุ่งฟ้าบดหรือกาดวัวนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลมะขามหลวง และหมู่ที่สิบห้าตำบลยุวาอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดนะครับ หากไม่ปฏิบัติตามหรือมีผู้ใดฝ่าฝืนนะครับ อันนี้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบโรคติดต่อพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปครับ ต่อมานะครับเป็นประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ฉบับที่ สามสิบเอ็ด ครับ เรื่องแนวทางปฏิบัติตามคำสั่งและประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมนะครับ แต่เดิมนะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีคำสั่งที่ แปดสิบเอ็ด ทับ สองพันสิบสี่ นะครับลงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันสิบสี่ นะครับเรื่องมาตรการควบคุม ผู้เดินทางมาจากพื้นที่คุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ พร้อมทั้งมีประกาศนะครับฉบับที่ สิบเจ็ด นะครับเรื่องแนวทางปฏิบัตินะครับตามคำสั่งและประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ โดยข้อสี่เนี่ยกำหนดการขอผ่อนผันไม่ต้องการไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหรือการ swab และกักตัวนะครับ ปัจจุบันนะครับต้องเรียนว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้ฉีดวัคซีนให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับและมีการนำชุดตรวจแบบ Antigen Test Kit นะครับหรือ เอ ที เค เนี่ยมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้นนะครับ ดังนั้นจึงสมควรปรับปรุงแนวทางปฏิบัตินะครับตามประกาศหรือคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ข้างต้นนะครับ ให้สอดคล้องกับแนวทาง ดังกล่าวนะครับ วันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่นะครับ จึงได้ออกประกาศเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง การขอผ่อนผันไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หรือ swab สำหรับผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมนะครับ มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ที่เคยป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า แล้วไม่เกิน สาม เดือนนับจากการรักษาสิ้นสุด โดยให้ใช้ใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าเคยติดเชื้อมาแล้วภายในระยะเวลาไม่เกิน สาม เดือนครับ หนึ่งจุดสอง ผู้ที่มีผลการตรวจแบบ Antigen Test Kit นะครับหรือ เอ ที เค โดยใช้หลักฐานการตรวจ เอ ที เค จากสถานพยาบาลนะครับไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ครับ หนึ่งจุดสาม นะครับได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะครับโดยใช้หลักฐานการฉีดวัคซีนที่ออกจากสถานพยาบาลแนบท้ายประกาศนี้นะครับโดยรายละเอียดของแนบท้ายประกาศนี้นะครับก็ขอนำเรียนดังนี้นะครับ ถ้าเป็นการฉีด ชิโนแวคนะครับสองเข็มนะครับชิโนฟาร์มสองเข็มโมเดอร์นาก็สองเข็มนะครับไฟเซอร์สองเข็มนะครับ ชิโนแวคกับแอสตรารวมกันนะครับสองเข็มสปุกนิกสองเข็มนะครับถ้าเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับฉีดเข็มแรกแล้วไม่น้อยกว่าสิบสี่วันครับแล้วก็แอสตราเซเนกานะครับฉีดเข็มแรกแล้วน้อยกว่าสิบสี่วันนะครับหรือวัคซีนอื่นๆนะครับตามที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับผม ทั้งนี้นะครับหากผู้ที่มีอาการสงสัยเข้าข่ายติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเจ้าพนักงานควบคุมโรคเนี่ยอาจออกคำสั่งให้เขารับการตรวจ ด้วยวิธีการ swab ทุกรายนะครับถึงแม้จะเข้าเงื่อนไขตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ดังที่กล่าวมาแล้วก็ตามนะครับ ข้อสองนะครับการขอผ่อนผันยกเว้นไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วันสำหรับผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมดังนี้นะครับ ผู้ที่เคยป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า แล้วไม่เกิน สาม เดือนนับจากการรักษาสิ้นสุดนะครับโดยใช้ใบรับรองแพทย์ ที่ระบุว่าเคยติดเชื้อมาแล้วภายในเวลาไม่เกิน สาม เดือนครับ สองจุดสอง นะครับได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะครับแนบ ตามแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับซึ่งได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับซึ่งเป็นหลักฐานที่ต้องออกจากสถานพยาบาลนะครับ หากเป็นผู้ที่มีการสงสัยนะครับเข้าข่ายจะติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับทางเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับอาจออกคำสั่งนะครับให้มา swab และกักตัวเวลา สิบสี่ วันได้ทุกรายนะครับถึงแม้จะเข้าเงื่อนไขตามที่ได้นำเรียนมาแล้วก็ตามนะครับ ข้อสามนะครับผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงและเข้มงวดนะครับขอให้ทุกท่านเฝ้าระวังนะครับสังเกตอาการตนเองขณะที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหากพบว่ามีอาการน่าสงสัยนะครับที่เข้าข่ายอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ขอให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อนะครับณโรงพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับ จึงประกาศให้ทราบทั่วกันนะครับประกาศณวันที่หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบสี่นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากทางศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ